สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาต่อ เราจะมาต่อจากเวลยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
ยี่สิบสองก็ใครไม่มีไม่มีคนพาก็สี่สามต่อ ถ้ามีคนพาก็นี่เลย สี่ทับสี่ สี่ทับสี่ ค่อนข้างจะเวลง่ายใครตาม ใครตาม ใครตามมา ผู้โชคดีตามมาหนึ่งคนครับ
โชคดีนะ
ชูผู้โชคดีตามมาหนึ่งคน <laughs> นี่เลย ทำความตรงนี้ ส่วนคน คนจ้างก็นู่นเลยขึ้นไปอยู่บนบนเขา บนเนินนั่นแหละ <laughs> บนเนิน เนินตรงนี้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ขึ้น ขึ้น ขึ้นตรงนี้อ่ะ เนี่ย แค่นี้เองง่ายๆ สบายๆด่านนี้ เล่นเรื่อยๆเรื่อยๆ สบายๆเรื่อยๆ เรียบร้อยแค่นี้เอง เรียบร้อยแค่นี้เอง ง่ายๆ แล้วเอาคนพาไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าตรงไหนใครยังจะชวนคุยอีกเนาะ <laughs> ยาวไหมยาวไหมไม่ยาว <laughs> เห็นด่านนี้จะมีสัตว์เลี้ยงตก หาเอาไปขายได้ตัวละเก้าทองตกแล้วเนี่ย ตกกันจบแหละ โอ้ขี้เกียจเก็บอะ <laughs> ขี้เกียจได้เก็บ หายเนี่ย เสียเวลานะไอ้หาไอ้ หาอะไรเนี่ย <laughs> ของป่า อีกอันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ทางนู้น ถ้าที่ เกียจเก็บก็ ออกเลยก็ได้กดออกห้อง ออกด่านง่ายๆ อ่ะอยู่ไหนงั้นไง ทำไมหาไม่เจออ่ะ ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นก็ไม่มี อ้าว หลอกตานะ อีกอันนึง อันอยู่ไหนอันนี้อยู่นี่ โอ้กลางป้อมเลย เรียบร้อยครบแล้วหกอัน เสียเวลาไหมโหสี่นาที โอ้ ค่อนข้างจะเสียเวลาสี่นาทีอ่ะ เรามีสัตว์เลี้ยงตกอ่ะต้องเก็บ ต้องเก็บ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 นี่ยึดเลย ยึดยึดยึด
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
จอยเอาเดอร์ อยากมาก็จอยมา เอ้า อัพแล้ว ได้ยี่สิบสามลงกี่รอบเนี่ยรอบที่สามเหรอ น่าจะรอบที่สาม เอ้าอัพแล้วกีตาร์เนี่ยเมื่อกี้จำไม่ได้ รอจนง่วงนอนแล้วเนี่ย ช้าจริง เออเอาอัพแล้วยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบห้าแล้ว เอาอัพแล้วอัพแล้วยี่สิบหกแล้วโอ้ย ยี่สิบหกแล้ว เฮ้ย เอา อัพแล้ว เวลยี่สิบเจ็ด เอาอัพแล้ว เวลสี่สิบแปดแล้ว อีกหนึ่งเวลเท่านั้น เวลสี่สิบเก้าก็ไปห้าห้าห้าทับห้า โอ้ yes โอ้ หล่อเป็นชาติเลย เฮ้ย สี่เวลยี่สิบเก้าแล้ว รอตั้งนานแสนนาน โอเค เวลยี่สิบเก้าละ หนาเวลยี่สิบเก้า
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
เวลยี่สิบเก้าเสร็จแล้วก็ไปด่าน ไปด่านห้า ห้าทับห้า จากยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า โอเค ถ้าไม่มีใครพาเวลก็นี่ไงสี่ สี่ทับสาม จากเวล ยี่สิบเอ็ดนะนะ เวลยี่สิบเอ็ดถึงเวลยี่สิบเจ็ดก็เวล ไปถึงยี่สิบเจ็ดเลย ถึงยี่สิบเจ็ดเสร็จปุ๊บ ถึงยี่สิบหกก็ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็มาสอง เอ้ย ยี่สิบหกก็มาห้าทับสอง มาห้าทับสอง เวลยาวเลย ห้าทับสอง เวลถึง เวลถึงสามสองอ่ะ เวลถึงสามสอง เวลถึงสามสองเสร็จแล้วก็มานี่เลย หกสอง สามสอง สามแปด โอเค
อ้าว ยังเหรอ
โอเค part หน้ามาต่อเวลยี่สิบเก้า
หวัดดีตุน